โรงเรียนนาทรายวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 168 บ้านนาทราย หมู่ที่ 1 ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนมัธยมแห่งที่ 2 ของอำเภอพิบูลรักษ์ เปิดสอนแบบสหศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา โดยนายดำเนิน สิหนาถ ผู้อำนวยการโรงเรียนมอบหมายให้นายประโมท พวงสุวรรณ เป็นผู้ประสานงานดูแลโรงเรียนสาขา มีนายคงศักดิ์ จันทา กำนันตำบลนาทราย ร่วมกับผู้นำชุมชน สภาตำบลนาทราย และชาวบ้านตำบลนาทราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านนาทรายและชาวบ้านน้ำรอด อนุญาตให้ใช้ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้านเป็นสถานที่เรียน ได้รับความอนุเคราะห์จากครูและบุคลากรโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มาดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระยะเริ่มแรก และได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเกียรติชัย ชัยชวรัตน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้นายสมคิดหอมเนตร มาช่วยประสานงานของงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนแบบเบ็ดเสร็จ กขค.ต่อมาเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติและประกาศจัดตั้งแยกเป็นเอกเทศ ใช้ชื่อว่าโรงเรียนนาทรายวิทยาคม จึงถือเอาวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 โดยความพร้อมใจของคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และชาวบ้านตำบลนาทราย ได้ถ่ายโอนโรงเรียนอยู่ในกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนนาทรายวิทยาคม มีผลงานของนักเรียนและครูเป็นที่ประจักษ์ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง เขตพื้นที่ตำบลนาทรายและตำบลใกล้เคียง ส่งบุตรหลานมาศึกษาเล่าเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี โรงเรียนนาทรายวิทยาคม ผู้บริหารโรงเรียน ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน ดังรายนามต่อไปนี้ 1. นายดำเนิน สีหนาถ 2. นายประโมท พวงสุวรรณ 3. นายธนกร นครแก้ว 4. นางบรรจบ มาเวียง 5. นางเจนจิลา ศรีนา 6. นายสมภาร นามมลา 7. นายประหยัด ปัฏฐาวโร รักษาราชการแทน 8. นายนิพนธ์ ชุมพร รักษาราชการแทน 9. นายเกียงศักดิ์ เพชรดี และ 10 นายสุริยัน บุญลือ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาทรายวิทยาคม คนปัจจุบัน โรงเรียนนาทรายวิทยาคม ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนนาทรายวิทยาคม มีการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้อยู่อย่างพอเพียง และพัฒนาวิถีการดำรงชีวิตภายใต้ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ มารยาทงาม น้ำใจดี เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน คติพจน์ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญา ทีโรจะสุขสัง วาโส อยู่ร่วมกับนักปราชญ์ย่อมเป็นสุข ตราประจำโรงเรียนพระอีสาน สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง นายสุริยันบุญลือ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาทรายวิทยาคม มารับงานเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 จัดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงบประมาณและแผนงาน มีนางนภาพร แก้วมูลตรี เป็นหัวหน้าฝ่าย มีคณะทำงานในฝ่ายจำนวน 11 คน 2. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีนางสุคนบุญพา เป็นหัวหน้าฝ่าย มีคณะทำงานในฝ่ายจำนวน 11 คน 3. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีนางสุวพิษ ภาวชาติ เป็นหัวหน้าฝ่าย มีคณะทำงานในฝ่ายจำนวน 10 คน 4. ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีนางปิยนัย นาสว่าง เป็นหัวหน้าฝ่าย มีคณะทำงานในฝ่ายจำนวน 2 คน โรงเรียนนาทรายวิทยาคม มีข้าราชการครูและบุคลากรแยกตามกลุ่มสาระดังนี้ 1. ภาษาไทย จำนวน 3 คน มีคุณครูยุวดีมงคลเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 2. วิทยาศาสตร์จำนวน 4 คน มีคุณครูณภาพรแก้วมูลตรี เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 3. คณิตศาสตร์จำนวน 3 คน มีคุณครูสุคนบุญพาเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 4. สังคมศึกษา จำนวน 3 คน มีคุณครูวิรุณชิต ขุบุญชิต เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 5. ภาษาอังกฤษ จำนวน 3 คน มีคุณครูจันฉายชนะบุญ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 6. ศิลปะ จำนวน 4 คน มีคุณครูคทาวุฒิสายทอง เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 7. สุขศึกษาและพละศึกษา จำนวน 2 คน มีคุณครูสุวพิษ ภาวชาติ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ 8. การงานอาชีพ จำนวน 7 คน มีคุณครูรินรดา ณลิน เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ แบ่งย่อยเป็นคอมพิวเตอร์ 3 คน เกษตรกรรม 3 คน และอุตสาหกรรม 1 คน 9. เจ้าหน้าที่สนับสนุนงานอื่น ๆ รวมทั้งนักการภารโรงและแม่บ้านจำนวน 10 คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 40 คน นอกจากนี้ โรงเรียนนาทรายวิทยาคมได้จัดให้มีคณะทำงานรับผิดชอบ งานนโยบายสำคัญและมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องสนับสนุนส่งเสริมเป็นกรณีพิเศษ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นคณะกรรมการชุดต่างๆ ดังนี้ 1. โครงการโรงเรียนเกษตรพอเพียง 2. โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 3. โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนเด็กดีวีสตาร์ 4. โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านความสามารถในการแสดงออก To be number one 5. โครงการจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐาน 6. โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ลูกเสือเนตรนารี 7. โครงการกฐินสำริดสวดมนต์ไหว้พระ มาร์ชชิ่งความดี นับตั้งแต่ปีการศึกษาพุทธศักราช 2551 เป็นต้นมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้ให้การสนับสนุนปัจจัยทางการบริหาร แก่โรงเรียนนาทรายวิทยาคม เพื่อให้การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ซึ่งการสนับสนุนดังกล่าวสรุปโดยสังเขปเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านบุคลากร มีครูผู้สอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และเพียงพอ มีบุคลากรสายสนับสนุนเพียงพอ เช่น เจ้าหน้าที่การเงินการบัญชี เจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่ห้องสมุด เจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ นักการภารโรง แม่บ้าน และพนักงานขับรถ เป็นต้น 2. อาคารสถานที่และอาคารประกอบ อาคารเรียนแบบเบ็ดเสร็จ กขค 1 ชุด 3 หลัง ประกอบด้วย อาคารเรียนใต้ถุนโล่ง 1 หลัง อาคารสำนักงาน 1 หลัง และโรงฝึกงาน 1 หลัง หอประชุมแบบ 100/1527 1 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง อาคารเรียนแบบ 108 ล 1 หลัง อาคารเรียนวิทยาศาสตร์แบบสนสท 3/12 1 หลัง อาคารเรียนและสำนักงานแบบ 216 ล 1 หลัง สนามกีฬาฟุตบอลพร้อมลู่วิ่งแบบมาตรฐาน 1 สนาม สนามกีฬาบาสเกตบอล 2 สนาม สนามกีฬาตะกร้อ 2 สนาม สนามกีฬาฟุตซอลแบบมาตรฐานจิ๊กซอว์ 1 สนาม สนามเปตอง 4 สนาม ลานกีฬาอเนกประสงค์ 1 สนาม บ้านพักจำนวน 5 หลังครูแบบ 4 ยูนิต 2 หลัง แบบ 205 2 หลัง บ้านพักนักการ 1 หลัง ห้องน้ำห้องส้วมจำนวน 5 หลัง 3. ห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษต่างๆ ได้แก่ ห้องสมุดพร้อมสื่อสิ่งพิมพ์ อุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ ห้อง mini theater 50 ที่นั่ง ห้องพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านวิชาการ Tutor Room 80 ที่นั่ง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษ ห้องจริยธรรม ห้องสเต็มศึกษา ห้อง To be Number One ห้องปฏิบัติการเกษตรกรรม ห้องฝึกซ้อมดนตรีสากลแบบมาตรฐาน ห้องพยาบาล จากข้อมูลที่กล่าวมาแล้ว จะเห็นได้ว่าโรงเรียนนาทรายวิทยาคม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้ทุ่มทรัพยากรทางการบริหาร ซึ่งมีเป้าหมายให้กับเยาวชนจังหวัดอุดรธานี ได้รับการพัฒนาศักยภาพ สู่การมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย 4 คุณลักษณะดังนี้ 1. ด้านความรู้ คือ เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน กล้าแสดงออก รักการเรียนรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเอง 2. ด้านความคิด คือ การคิดวิเคราะห์ การติดสังเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดสร้างสรรค์ 3. ด้านทักษะกระบวนการ 4. ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นอกจากนี้เพื่อเป็นการรับรองการพัฒนาจังหวัดอุดรธานีสู่การเป็น Smart City Sport City อุดรโมเดล New Generation เมืองหลวงแห่งภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี มูลค่า 100,000 ล้านบาทที่ตำบลโนนสูง โรงเรียนนาทรายวิทยาคมจะมุ่งมั่นพัฒนาลูกศิษย์ให้มีความพร้อมและมีส่วนร่วมกับภารกิจสำคัญตามปณิธานที่กล่าวไว้ว่า จะทำให้เด็กในเมืองได้รับโอกาสทางการศึกษาทัดเทียมกับอารยประเทศ ขอบคุณและสวัสดีด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนาทรายวิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี